รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็พร้อมส่งเนี่ยน้อยไม่ค่อยมี สุดๆอ่ะ สุดจริงๆนะครับผมมีพี่น้องฝาแฝดของเขามาอีกตัวหนึ่งให้มารีวิวกันนั่นก็คือเจ้าตัว Daytona Ice Blue Diamond นะครับ Diamond Ice Detail ต่างๆเนี่ยละเอียดมากทุกคนถ้าเกิดว่างานถูกๆงานทั่วไปเนี่ยเขาไม่ปั๊มละเอียดขนาดนี้นะพี่บอกเลยว่าพี่เนี่ยขายงานท็อปที่สุดในตลาด สูงสุดในตลาดจริงๆนะครับ สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับ Channel Watch FZ จากร้าน Watch FZ Channel จะมารีวิวอัปเดตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการ Replica ว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่น่าอัปเดต ทางเราก็จะมาพูดคุยรีวิวกันในคลิปนี้เลย Channel นี้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบงาน Rep อยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าคุณได้ชอบคลิปนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะวันนี้อยากจะมารีวิวเจ้าตัว Daytona ซึ่งเป็น King of King ของ Daytona อีกทีหนึ่ง Daytona เนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็น King of Rolex แปลว่าเป็นจุดสูงสุด ของ Rolex ทั้งหมดแล้วนะครับผม แต่ว่าในจุดสูงสุดของ Rolex เนี่ย มีจุดสูงสุดในจุดสูงสุดอีกหนึ่งทีหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว Daytona Ice Blue หรือว่ายักษ์น้ำแข็งนั่นเองที่ของแท้เนี่ยตัวเรือนเขาทำจากแพลตินัมทั้งหมดทั้งตัววันนี้มาดูกันว่า Daytona Ice Blue นะครับผม จะ detail เป็นยังไงโรงงานไหนมาดูกันเลยทุกคนนี่นะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาจะมาพร้อมกับซองแบบนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วโรงงานไหนนะ เห็นเห็นกันอยู่นะครับผม บี ที นะฮะ บี ที หรือว่า Better Factory นะครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชันสามนะครับผม บี ที นะแล้วก็เครื่อง สี่หนึ่งสามศูนย์ ที่ยกมาจากโรงงานแดนดองนั่นเองเป็นโรงงานที่ทำเครื่อง Daytona ได้สุดยอดมากๆหัวใจของเจ้าตัวนี้เนี่ยคือเครื่องนะครับผมเพราะว่าเขาสามารถที่จะจับเวลาได้ ทุกวงเต็มระบบพร้อมกับความบางที่เท่าแท้เป๊ะๆมาดูกันว่าเขาเนี่ยมีอะไรมาให้ใน packaging ของเขากันบ้างนะนี่ก็คือมาแบบสดๆร้อนๆเพราะว่าลูกค้าสั่งเอาไว้นะครับผมแล้วก็พีทเพิ่งได้มีโอกาสจะมานั่งรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็พร้อมส่งเนี่ยน้อยไม่ค่อยมีนะครับผมอ่ะมีซองแบบนี้นะ ถามว่าทำไมถึงเจ้าตัวนี้เนี่ยพร้อมส่งน้อยเพราะว่ามีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่กล้าใส่เจ้ารุ่นนี้นะผมของแท้เนี่ยมันหายากมากๆก็เมื่อกี้มีซิลิโคนมาแถมให้ด้วยนะทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย protect เจ้าตัว buckle แล้วก็ protect เจ้าตัวหน้าปัดของเขาไว้นะครับซิลิโคนหน้าหลังแบบนี้นะก็สามารถที่จะใช้งานได้ในชีวิตจริงครับผมใส่ได้ นะที่บอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคนไม่ค่อยใช้เพราะว่ามันเป็นเรียกว่าบารมีคุณต้องถึงจริงๆนะครับผมแล้วก็เรียกว่าแบบถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบเด็กหน้าใหม่น้องใหม่ที่เล่น Rolex เนี่ยแทบจะไม่มีใครซื้อเรือนนี้เป็นเรือนแรกของชีวิตเลยนะครับก็จะซื้อ Submariner จี เอ็ม ที หรือว่า Daytona จะเป็น Daytona Steel ธรรมดา Daytona Panda นู่นนี่นั่นแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่เซียนเขาถึงจะมีกันนะครับผมเรียกว่าตัวนี้ก็คือสุดๆของ Daytona แล้วในทั้งหมดนะครับแล้วก็ บี ที Better นะครับก็แถมมาพร้อมกับเจ้าตัวการ์ดแบบนี้นะครับการ์ดก็จะมีแถมมาให้พร้อมกับลงเลขให้เรียบร้อยนะครับผม หนึ่งหนึ่งหกห้าศูนย์หก นะครับผมแล้วก็ serial number ต่างๆก็จะสลักตามตัวเรือนเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเขียน Rolex แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสีทองทองแบบนี้นั่นเอง อ่ะประมาณนี้แล้วเรามารีวิวกับเจ้าตัวเรือนกันเลยดีกว่าว่าเขาเนี่ยทำ detail ออกมาได้สวยงามเป็นยังไงกันบ้างอันดับแรกเราก็แกะพลาสติกของเขาก่อนเลยนะครับพลาสติกที่ protect หน้าปัดของเขาไว้ไม่ให้เป็นรอยนะครับอ่ะเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคน สุดๆอ่ะ สุดจริงๆนะครับผมหน้าปัดของเขาเนี่ยจะไม่ได้ออกสีฟ้าแบบฟ้าสว่างไปเลยแต่ว่าฟ้าของเขาเนี่ยจะเป็นฟ้าแบบผู้ดีผู้ดีนะครับผมฟ้าอ่อนๆฟ้า turquoise นะครับผมไม่ใช่เป็นฟ้าทิฟฟานี่นะจะเป็นฟ้าที่แบบพูดไม่ถูกอ่ะมันจะไปอมเงินเงินอมเขียวๆมีประกายทองเบาๆนะครับผมซึ่งเป็นสีที่ เรียกว่ามีเสน่ห์แล้วก็น่าหลงไหลมากๆเราสามารถที่จะมองเจ้าตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยปัดลายนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยในแสงแดดหรือว่าแม้จะเป็นแสงที่พี่ถ่ายอยู่ก็คือแสงไฟสตูดิโอก็สามารถที่จะ อ่า enjoy กับเจ้าตัวหน้าปัดของเขาได้เลยนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย ความพิเศษของเขาคือหน้าปัดของเขาเนี่ยนอกจากที่เขาจะปัดกระจายจากตรงกลางเข้ามาแล้วใน sub-dial วงเล็กๆต่างๆเนี่ยก็จะถูกปัดให้มันเป็นกระจายล้อกันกับเจ้าตัวหน้าปัดหลักด้วยนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่พีทแนะนำจริงๆถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ มีนาฬิกาอยู่แล้วหลายเรือนนะครับผมมีสะสมอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในคอลเลกชันที่ของมันต้องมีของมันต้องได้นะผมของมันต้องสะสมแล้วก็โรงงาน บี ที ก็เป็นโรงงานที่แน่นอนว่าทำ Daytona ได้สุดยอดที่สุดในนาทีนี้ยกให้ บี ที จริงๆนะครับผมโรงงาน บี ที นอกจากเครื่องแล้ว body ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวเรือนของเขาหรือว่าตัวหน้าปัดเองตัวขอบต่างๆสีล้อกันสุดๆจริงๆด้านข้างของเขาก็แน่นอนว่าเป็น steel แล้วก็เป็นเม็ดมะยมนะครับผมโลโก้นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นด้านข้างเช่นกันนะครับผม มีตัว เขาเรียกว่าอะไรบาร์โค้ดนะฮะแต่ว่าลอกออกได้เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์อยู่แล้วตัวสายเป็นสายข้อเงาสลับด้านแบบนี้นะครับผมนี่เลยสวยๆแบบนี้เงาสลับด้าน buckle ก็เช่นกันเป็นเงาสลับด้านแบบนี้นะครับผมด้านหลังนะครับแน่นอนว่าจะเป็นรูปแพนด้าแบบนี้เพราะว่าเป็นของโรงงาน บี ที เขาก็จะเป็นโลโก้แพนด้าแล้วก็ขานะครับจะปั๊มด้วยกันสี่จุดนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดถ้าทุกคนเห็นตรงขานะครับจะเห็นได้เลยว่าฝั่งนี้นะครับเขาจะมีการปั๊มสลักนะครับ อ่า ขาฝั่งนี้ หนึ่ง ขาฝั่งนี้ สอง ขาฝั่งนี้ สาม และขาฝั่งนี้ สี่ ถ้าเกิดว่าคุณเล่น Ice Blue นะครับผม คุณจำเป็นที่จะต้องมีการปั๊มตรงนี้เพื่อยืนยันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุของแท้เป็นแพลตินัมนะครับผมก็จะมีการปั๊มแบบนี้ที่ตัวเรือนว่าเป็นแพลตินัมและนอกจากการปั๊มตรงนี้ที่ตัวเรือนแล้วเนี่ยตัวสายก็จะปั๊มเช่นเดียวกันอ่ะแล้วคนถามว่าสายปั๊มตรงไหนสายเนี่ยจะปั๊มบอกว่าเป็นแพลตินัมตรงด้านในตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเขียน Rolex Geneva Swiss Made ทั่วๆไปแต่ด้านตรงนี้นะครับเขาจะ มีการปั๊มลงไปแบบนี้และตัวนี้เนี่ย บี ที นะครับผมไม่ใช่ปั๊มกระจอกกระจอกแต่ว่าตัวปั๊มทุกคนสังเกตได้นะขนาดพลาสติกนี่แปะอยู่นะนี่พลาสติกแปะกันรอยอยู่ยังสังเกตได้ถึงความลึกของการปั๊มแล้วก็ความคมของตัวอักษรต่างๆนะผม เก้าศูนย์ห้า พี ที ก็คือแพลตินัมนั่นเองแล้วก็พวก detail ต่างๆเนี่ยละเอียดมากทุกคนถ้าเกิดว่างานถูกๆงานทั่วไปเนี่ยเขาไม่ปั๊มละเอียดขนาดนี้นะพี่บอกเลยว่าพี่เนี่ยขายงาน top ที่สุดในตลาด สูงสุดในตลาดจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นงานที่สุดนะครับผมบางคนแบบว่ามีงบจำกัดแบบว่ายังไม่อยากเล่นงานสุดอยากเล่นงานทั่วๆไปอันนี้คิดก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีงบถึงขั้นงาน top สุดในตลาดแล้วเนี่ยอยากให้เล่นเป็นงาน top สุดไปเลยจะดีกว่า shimmer ต่างๆการเล่นแสงต่างๆมันทำให้คุณเนี่ยดูมีความ charming ดูมีความ เปล่งประกายนะครับผมเวลาใส่ไปถ่ายรูปหรือว่าใส่ไปเจอเพื่อนเจออะไรก็ไม่โป๊ะแน่นอนสำหรับเจ้าตัวนี้นะเรียกว่า พีชชอบมากๆเลยตัวนี้คือสุดๆจริงๆนะครับผมแล้วก็การจับเวลาแน่นอนก็เหมือนทั่วๆไปนะครับผมกด start stop reset fire back จากตรงนี้เลยดูในคลิปเก่าๆได้พีชคงจะไม่ได้สอนในคลิปทุกๆคลิปสำหรับเจ้าตัว Daytona นั่นเองนะครับผมแล้วก็ความบางของเขาอยู่ที่เท่าของแท้เป๊ะๆ สิบสองจุดสอง มิลลิเมตรนะครับผม Daytona ต้องบางเท่านี้ถ้า Daytona เรือนไหนที่จับเวลาได้แต่ว่าความบางเนี่ยโหอ้วนไปถึง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้ไม่ได้แล้วนะครับผมจับเวลาได้ความบางต้องเท่าแท้ด้วยนะฮะสำหรับเจ้าตัว Daytona Ice Blue ตัวนี้ของโรงงาน บี ที แล้วก็จะมีพี่น้องฝาแฝดของเขามาอีกตัวหนึ่งให้มารีวิวกันนั่นก็คือเจ้าตัว Daytona Ice Blue Diamond นะครับผม Diamond Ice หรือว่าเจ้าตัว Ice Blue เนี่ย Ice Blue อีกทีหนึ่ง <laughs> เรียกว่าเป็นตัวประดับเพชรซึ่งผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเรือนนี้แล้วก็ผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบเจ้าตัวเรือนนี้นั่นเองที่มันไม่มีเพชรตัวมีเพชรเนี่ยบอกเลยว่าเขาเนี่ยจะปรับปรุงนิดนึงขึ้นมาก็คือวงด้านในทุกคนสังเกตเห็นสามวงด้านในของตัวนี้ไหมสามวงด้านในตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวขอบนะครับผมก็คือสีน้ำตาลเทาๆนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยฮะ สีของเขาเนี่ยวงสามวงจะเป็นสีเดียวกับหน้าปัดนั่นเองทำให้เขาดูมีความแบบ shining ดูมีความคริสตัลมากกว่านะครับผมก็แล้วแต่คนจะชอบเลยส่วนตัวพี่เนี่ยจะชอบเป็นตัว signature คือตัวธรรมดาตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบ ติดสไตล์แบบหรูๆหรือว่าผู้หญิงอยากได้เพชรเปล่งประกายนิดนึงวิงวิงนิดนึงเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ใกล้กันแต่ไม่เหมือนกันอ่าตัวเพชรของเขาจะเป็นเพชรเหลี่ยมนะครับผมประดับด้วยเพชรเหลี่ยมทั้งหมดเลยนะเป็น ซี แซด เกรดสูงสุดในตอนนี้แล้วก็ตัวเรือน body เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ต่างอะไรกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะเพราะว่าเขาเนี่ยแค่ฝังเพชรแล้วก็แค่เปลี่ยนเจ้าตัววงจากสีน้ำตาลเทาเป็นเจ้าตัวสีเดียวกับหน้าปัดนั่นเองนะก็สวยไปคนละแบบนะครับเดี๋ยวพี่จะ on wrist ให้ดูทั้งสองเรือนเลยนะครับว่าอยู่บนข้อมือแล้วเนี่ยแต่ละเรือนเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากเรือนแรกก็คือเรือนตัว Signature กันก่อนเลยนะครับผมเราเปิดฝาด้านในออกมา กระตุกตรงนี้เป็น Double Lock นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย adjustment อย่างที่เคยสอนไปก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับก็ปลดกระตุกตรงนี้นั่นเองดูนะฮะปึ๊บออกมาเขาก็จะมีร่องให้เราให้หายใจหายคอนะครับเวลาข้อมือมันเริ่มแน่นเวลาข้อมือไม่แน่นปกติเราก็แค่เก็บเข้าไป แบบนี้นะครับอ่ะใส่ข้อมือให้ดูกันจะๆเลยนะ ล็อกเข้าไปนะครับผม อ่านี่นะฮะขึ้นข้อแล้วก็จะสวยๆฉ่ำๆแบบนี้นั่นเองสำหรับเจ้าตัว Daytona Ice Blue นะใครอยากได้เนี่ยรีบจัดด่วนๆได้เลยนะครับผมโรงงาน บี ที สวยๆแบบนี้นี่เลยนะครับผมนี่คือเจ้าตัว Daytona Ice Blue นะ ทิ้ง contact ไว้ด้านบนตรงนี้นะครับผม contact อยู่ด้านบนตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะจัดเจ้าตัว Daytona Ice Blue สวยๆแบบนี้ฉ่ำๆแบบนี้ทัก Watch FZ ได้เลยเดี๋ยวมาขึ้นข้อให้ดูอีกหนึ่งตัวกันก็คือเจ้าตัว Daytona Ice Blue ที่เป็นเพชรนั่นเองเป็น Ice นะครับผม อ่ะ ปลดออกมาก่อนนะครับแล้วก็นี่ ตัวนี้บอกเลยว่าผู้หญิงชอบมากๆนะครับผม ตัวนี้นี่คือผู้หญิงชอบนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นเพชรเพชรประดับอย่างนี้นะครับผม อ่ะเราลองมา on wrist ขึ้นข้อกันให้ดูสำหรับเจ้าตัวที่เป็น diamond นั่นเอง โอ้โหสวยนะครับผมถ้าเกิดว่าสาวๆใส่ผู้หญิงใส่เนี่ยหน้าเขาเนี่ยหน้าสีฟ้าอยู่แล้วฟ้าแพลตินัมฉ่ำๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมยิ่งได้เพชรตัวนี้เนี่ยเข้ามาด้วยเนี่ยก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยแบบว่าดูสง่ามากๆเลยนะฮะ ขึ้นข้อแล้วสวยแบบนี้ด้วยความวิ้งของตัวหน้าปัดของเขาแล้วก็พร้อมกับวงต่างๆที่ไม่ได้เป็นวงสีน้ำตาลและ เป็นวงสีเดียวกับหน้าปัดทำให้มันดูมีความ shining มากขึ้นนะครับผม เหมาะกับสาวๆนะฮะหรือว่าผู้ชายที่แบบว่าอยากจะได้ความวิ้งวิ้ง feel แบบเศรษฐีอาหรับเศรษฐีดูไบตัวนี้ให้คุณได้แน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมนะ Watch FZ นะครับผมเรือนต่อไปจะมีเรือนไหนมารีวิวให้ลูกค้าทุกคนได้ดูกันอีกก็ฝากติดตามกด subscribe channel เราไว้ด้วยนะครับผมเวลามันมีคลิปใหม่แจ้งเตือนเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนที่มือถือคุณทันทีเลยนะครับผมไม่ต้องเข้ามาดูทีหลังนะเผื่อว่าเข้ามาดูปุ๊บอ้าวของคุณพีทหมดแล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดแจ้งเตือนปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เห็นก่อน F ก่อนได้เลยนะครับสำหรับเจ้าสองตัวนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่สนใจข้างบนนี้นะครับผมจัดไปทุกคนทักมาเลยทั้ง ไลน์ ไอ จี Facebook เบอร์โทรศัพท์ต่างๆ สามารถจะทักแอดมินเข้ามาด่วนๆได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมช่องเราคลิปหน้าจะเป็นไร กด subscribe ไว้ได้เลยวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับผม